สบายดีพี่น้อง สบายดี <sighs> เตเต้ก็สิมาหาเอาหมากแข้งพี่น้อง เข้าเมือให้แม่ เพราะว่าเพิ่นกินมื้อน่ะคักๆ เพิ่นว่า บางทีก็สิเอาไปใส่ลาบ กินกับลาบกินหยังพี่น้อง หมากแข้งเฮา โตพุ่นหลายพี่น้อง <coughs> มื้อนี้อากาศก็ลมๆ พี่น้อง บ่าวเหม็นกับบ่าวถำอยู่เฮือนพี่น้อง ใส่น้องเพิ่นเกือเป็ดเกือไก่ให้ ว่าน้องเพิ่นอยู่เฮือน เฮาไปก็ประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อนี่ ประมาณนี้แหละพี่น้อง พออ้นน้อยก็สิเอาเงินผู้ใหญ่ใจดีไปฝากให้ย่าเพิ่น แล้วก็สิพาออโต้เข้าบ้านนี่พี่น้อง เพราะว่าแม่เอื้อยให้เอาเมือ พอสิผูกแขนให้เลย เพราะว่าทางเฮาก็ยังบ่ได้ผูกพี่น้อง ยังบ่ได้ผูกแขนให้ลูก เพราะเฮาก็ยังบ่พร้อม คันว่าเฮาพร้อมเฮาจะผูกตามหลังก็ได้ แต่ว่าทางนี้ใส่แม่ผูกให้ก่อน กับแม่ก็บอกแม่เฒ่าแล้วก็เอื้อย เพิ่นว่าเอาหลานเข้ามาว่าผูกแขนก่อนว่า เสริมสามเฮาพร้อม เฮาจั่งผูกตามหลังก็ได้ โตอยู่เฮือนพี่น้อง ลมพี่น้อง หุ่งพี่น้อง <laughs> หาเห็นหมากหนึ่งอยู่นี่ งามขนาดหมากนี่ นี่พี่น้อง หมากหุ่งบ่มีใน เพิ่นมี FC เพิ่นเม้นมา หมากหุ่งอันบ่มีใน หมากหุ่งอันนี้พี่น้อง หาก็ออกหมากเดียว นี่ครับพี่น้อง หมากแข้งกะสิเอาเมือสวรรค์เลยหมากแข้ง หมากแข้งพี่น้อง งามขนาด บ่แม่น
สบายดีเนาะ
ให้เพิ่นอยู่เฮือนเลยพี่น้อง ให้เพิ่นเดินนะ เกือเป็ดให้อ้ายเด้อ เกือเป็ด ห้ามอ้ายก็ซื้อแล้วเนี่ย สิไปซื้อข้าวปลาเมียนนั่น เกือข้าวเป็ดน้อยเนี่ย น้องบอล สบายดีป้าลุง ไปทับบล็อกมื้อเช้านี่กะบอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย บอกหลายเทื่อได้ย้ำ มื้อเช้านี่เฮาสิปิ้งหมูพี่น้อง กินข้าวเช้า ตำถั่วปิ้งหมูบ่
ตำบักถั่วปิ้งหมู ตำบักแตง
อ้าว สบายดีนะ
สบายดีพี่น้อง
10 โมง 11 แล้ว เช้าเลย
ตำบักแตงมา ตำบักแตง ตำบักถั่ว
เข้าไปนอนอยู่ นอนเสือบหลับเสือบตื่น นั่งอยู่
พากูนอน มันไผอยาก
เมาเบียร์แน่วะเนี่ย เอ้าว่ะ เสือบหลับเสือบตื่นอยู่ ฝันก็คือบ่แม่นฝัน นั่งฟุกอยู่ นั่งมานั่งในตีนบ่อนหันแนมอยู่นี่ เอ้า ลุก ลุกบ่ได้บัดนี้ เฮ็ดได้บัดนี้
มึงเห็นอีกุ้งคักแน่
เอ้า นั่งอยู่ คือฝันคือบ่แม่นฝัน โต ไปเข้าไปนอนไปมื้อแลงไป เบิ่งเมาเบียร์ก็ลุก ลุกบ่ได้ ย่านั่ง นั่ง
เพิ่นฝัน
นอนตื่นมานี่บ่เห็น กูฝันบ่ ฝันบ่เห็นนั่งอยู่บ่อนนี่ คือบ่ได้ฝันนี่ นอนเห็นอยู่
บอลมันยังเห็น
มันเป็นหยังดอก
มึงเว้าเอาหรือใดนี่ฮะ
อ้าว เว้าเอาหยัง ไผเว้าเอา
ฝันเห็นนางกุ้งมาเมื่อคืนนี่พี่น้อง ตะเหม็น
กูให้มันเข้าไปนอน มันไปนอนคืนหนึ่งสองคืน มาลูกจะมานอนคืนเดียวคืนสอง คืนเดียวเนาะ คืนเดียวแล้วก็มันเข้าไปนอน
มันแข้งพี่น้อง
อันแม่เฮาบ่อยากนอน ว่าบ่อยากนอน เจ้าเป็นหยังวะ เห็นผี เอ้า ผีเป็นหยัง ผู้หญิงผู้ชาย เป็นผู้หญิงไขตู้เข้ามาเห็นเฮานั่งไห้ว่ะ เฮาก็ย่าน มันว่า เฮาก็ไห้ ฝัน มันฝันนั่นแหละ มันว่ามันฝันเห็น
แต่ข่อย
กูก็เลยเอารูปอีกุ้งมาให้เบิ่ง ผู้ใดแบบนี้บ่ มันว่า ผู้นี้มันซี้ใส่อีกุ้ง แม่ถ้ำ บักอันนี้
แต่ข่อยสังเกตเบิ่งนะข่อย บางเทื่อข่อยไปเข้านอนใน ข่อยลองเข้าไปนอน นอนห้องหมด อีแม่ก็นอน ห้องนี้ก็นอนเด้ บางเทื่อ
มันสิเป็นผีสาง
เป็นผีสาง
ก็บ่ได้ย้านดอกมา
มันก็แบบอยู่ไผอยู่มันแหละ อยู่คนละภพคนละฟ้าแหละ
ฝันเห็นทุกเทื่อแบบเสือซา แบบเสือซา
บ่ได้เว้ากันแล้วเนาะ
แบบว่าเสือซาใช่
ตามความเชื่อพี่น้อง
มันก็ห่วงลูกหั้นแหละไป สำคัญเรื่องหนัก หนัก จุดหนัก
หนักก็ห่วงลูกคนแหละ สองคนแหละ
เพราะว่า
คันสิไปก็ยากอยู่ คันแขกให้
กูรู้สึกโลด คันบักถ้ำมายามใดนกเข้ามาฮ้องโลดในนี่ ในข้างเฮือน
ยินบ่เมื่อคืนนี่
ได้ยินเมื่อคืนนี่
คือบ่ได้ยินวะ
มาส่งนมมัน
บ่ เรื่องคนน่ะ คันสิไป เฮาเฮ็ดแจกก็ไปยากเนาะ มันไปยากอยู่ มันมีความห่วงอยู่ ลูกน้อยก็สองคนแล้ว
แบบมันที่เฮาฝันเห็นหรือเฮาเห็นน่ะ มันคือแค่จิตหรือขวัญมันที่ยังอยู่
แบบความ
วนเวียน
ความเชื่อพี่น้อง แล้วก็แบบแต่ละคนเนาะ ไผนอนไผนอนแล้วฝันพี่น้อง ก็ยังเต้ๆ
นอนมัน ว่านอนนำน้องบอล น้องบ้านเอาขาก้ายแบบนักแต่ขาอะไร นอนสามคนเบียดกันบัดนี้
บ่เป็นหยังดอก
โอ้ย สิ
เออ เฮาเลยย้ายมานอนห้องลุ่มพี้บัดนี้ อย่าดอก ว่าบ่ได้คิดดอก ไผมันก็แจ้งอยู่ เห็นก็มันเห็นให้เป็นตาย้านหั้นนะ เห็นเป็นหลัง ฮู้เป็นเมียหมู่ ฝันปุ๊บแล้วตื่น ฝันก็เริ่มฝัน เป็นความฝันนั่นแหละ
เห็นกูเว้าหัวลูกเห็นเนี่ยกูเว้าใช่เลยได เว้ามันมาไปช้างอยู่คนเลย เวลาความฝันเห็นทุกเทื่อนี่แม่เข้ามาแทรกซ้อนรถ แม่บอกบ่ให้ไปน้ำมัน ต้องไปน้ำมัน ในความฝันทุกเทื่อ
ยังแบบความรู้สึกเนาะพี่น้อง ไผคือกันพี่น้อง มีลูกแล้วยังความผูกพันเนาะ ยังแบบคิดฮอดลูก
เพราะว่า
บอกไว้ก่อนเลย วางใจได้รถ
มันนี่หันกูเลยเอารูปตัวเขาไปถ่าย
แต่แล้วเขาก็มานอนอยู่ เจ้าบ่ได้ครอบเลย ไปจัดน้องนุ่งมาเฮือนซานบ่ได้ครอบเลยบ่
บ่ได้ครอบบ่ได้หยังแล้ว
ห้องใส่แล้ว สินทอกสินธรรม บูชาทุกสิ่งแม่นบ่ นั่นชื่อเลขชื่อเบอร์เนาะ พกใส่น้องนุ่งมาตุ้นท่วงได้ มานอนอยู่สนุกสบายได้ มาลิ้นมายาม
แล้วก็ตะเหม็นเว้า กินข้าวแล้ว เอิ้นใส่
น้องนุ่งมา มาก็ตื่นกระท้วงแล้ว ไผมานอนเฮือนแม่นไผก็ถามน่ะ
ใส่ทูบเอิ้นใส่เนี่ย
ก็เกือเป็ดเรียบร้อยพี่น้อง มีแต่ให้บ่าวเฒ่าบ่าวเหม็นสานต่อเกือให้อ้าย เกือต่อบอกเพิ่นเลย น้ำก็คือสิฮู้ น้ำใด ກັບຮົ້ວກໍຢ່າໃຫ້ເພິ່ນ ໃຫ້ອັດໃຫ້ຄັກໆ ມັນຢ້ານ ເພາະວ່າກົກໝາກມ່ວງກຳລັງອັນນະ ອອກດອກ ກຳລັງແຕກໃບໃໝ່ພີ່ນ້ອງ. ແບ້ງົວກິນ ເວລາອັນໄປໃສກໍຢາກອັດໃຫ້ເພິ່ນ ຈຸເພິ່ນອັດຮົ້ວໃຫ້ດີໆ ພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງງາມໂຕນີ້ ກຳລັງຊິແຕກອອກນີ້ ມັນກິນຢູ່ບົນຍອດມັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ມັນຫັກຍອດມັນນີ້ ກຳລັງງາມພີ່ນ້ອງ. ຈັກໜ້ອຍກໍເຮັດເຂົ້າເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອອໂຕ້ກໍຂີ່ລົດໂດຍສານ ສ່ວນນ້ອງບອນກໍຂີ່ກັບເຕເຕ້ເອງພີ່ນ້ອງ ກໍເຂົ້າໄປ ມັນປະຢັດເງິນແດ່ພີ່ນ້ອງ. ລົດລາງກໍຊິໃຫ້ບ່າວຖ້ຳບ່າວເວັນຢືມກັບເອື້ອຍ ເອື້ອຍອ້ນພີ່ນ້ອງ. ປີ້ງໝູກໍສຳເລັດພີ່ນ້ອງ ຊອຍ ບັດນີ້ກໍກິນເຂົ້າເຊົ້າແລ້ວກໍຊິໄດ້ອອກເດີນທາງພີ່ນ້ອງ.
ຕຽມເຄື່ອງແລ້ວ.
ເອົາ ບໍ່ຍາກດອກ ມີແຕ່ເຄື່ອງຫຳມາແຫຼະ. ເອົາຢ່າງລະໜ້ອຍກໍໄດ້ ເພາະວ່າມື້ອື່ນມື້ຮືກໍອອກມາແຫຼະ. ບາງທີ ບໍ່ ປະມານມື້ໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ ມື້ໜຶ່ງສອງມື້.
ມື້ອື່ນຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາດອກ ມື້ຮືພຸ້ນແຫຼະ ຄັນເຂົ້າມື້ນີ້ຄ່ະ.
ມີແຕ່ປາເດີໃນຕູ້ ແລ້ວກໍຊີ້ນ
ປາກັບໝູຫັ້ນແຫຼະ ພາກັນເຮັດກິນເດີ ໃນຕູ້ຫັ້ນ.
ມີແຕ່ເບິ່ງອັນນັ້ນແຫຼະ ນ້ຳ
ຢາກກໍພຸ້ນແຫຼະ ແລ່ນໄປຫາຊື້ໝີ່ຊື້ຫຍັງມາຕົ້ມກິນ.
ຢູ່ລົດໄອ້ອ້ນ
ຢືມລົດໄອ້ອ້ນນະໄປ.
ເຊຟເດ້ ເຊຟມາແຕ່ໄທ
ເອົາຈານມາ
ເຊຟມາແຕ່ໄທເຫ
ອ? ເອົາຈານມາແບ່ງ ເອົາຈານມາແບ່ງ ມັນເຕັມຈານ.
ໝາກແຂ້ງກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍບາງທີບໍ່ໄດ້ໃສ່ໃນອັນງານພີ່ນ້ອງ ເອົາໃຫ້ແມ່ເພິ່ນ ເພິ່ນມັກກິນວ່າ ເອົາເກັບເດັດເມືອໃຫ້ແມ່ແດ່ວ່າ ໝາກແຂ້ງ. ຢູ່ໄທເນາະ ເພິ່ນມາຕຳໝາກຖົ່ວໃຫ້ກິນ.
ແມ່ນໃຜເວົ້າອັນ ເປັນນົວຫຼາຍ ຜົມຫຼົ່ນ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນນະ.
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນ
ບໍ່ແມ່ນ. ເຂົາເວົ້າມາແຕ່ໃດແຕ່ນາຍນະ.
ຕອນນີ້ກໍຊິຕຳໝາກຖົ່ວພີ່ນ້ອງ ກິນກັບ
ຢູ່ໄທຮ້ານອາຫານເປັນເຊຟບໍ່ແມ່ນ?
ໂອ້ຍ ເປັນຜູ້ຊ່ອຍ ຄືໄປໄດ້ເຮັດ
ຊອຍແລ້ວ ຊອຍປູຊອຍປາເນາະ.
ເຮັດຄົວປູຄົວປາ.
ເປັນແບບຊຳແຫຼະເນາະ ຊຳແຫຼະສ່ວນຫົວ
ຜັກຈັດອັນນັ້ນມາ.
ຈັດໂຕະຈັດສານລູກ.
ເອົາວັດລາພີ່ລານ້ອງຫັ້ນແຫຼະ ນີ້ ໄປກ່ອນບັດນີ້.
ລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ
ນ້ອງບອນ.
ບາຍບາຍ.